เอาเลยครับก็ขอกล่าวสวัสดีน้องๆที่น่ารักของพี่ทุกคนด้วยนะครับ อันนี้นะครับก็คือการที่พี่บอกว่าพี่จะแจกใช่ไหมครับผมก็คือแจกเข็มทิศสองเข็มใช่ไหมครับจากไลฟ์สดครั้งที่แล้วนะครับผมเมื่อไม่นานมานี้นะครับอ่ะทีนี้นะครับผมพี่ได้ทำการคุยกับแอดมินเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่เลยเห็นไหมครับผมตอนนี้พี่เหลือแค่ว่าทำการโอนเงินแล้วก็ใส่รหัสสองรหัสที่พี่ต้องการให้เขาไปนะครับผมโอเคตอนนี้พี่ต้องทำการโอนเงินไปให้เขาก่อนนะครับนี่ อันนี้จะมีการเป็นโอนด้วย True Money Wallet แล้วก็ธนาคาร และพี่จะโอนเป็นธนาคารนะครับ เพราะว่าพี่สะดวกธนาคารมากที่สุดนะครับ ตอนนี้ณตอนนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวพี่จะทำให้น้องๆดูนะครับผม คือพี่ต้องโอนไปทั้งหมดนะครับผม ราคาของนะครับผม ราคาของนะครับผมของอ่า เดี๋ยวนะ เข็มทิศใช่ไหมครับ ก็คือ สี่สิบสี่ บาทนะครับผม สี่สิบสี่ บวก สี่สิบสี่ ก็คือ แปดสิบแปด บาทใช่ไหมครับ โอเค มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็คือเลขบัญชีนะครับผมก็คือธนาคารกรุงไทยนะครับ สักครู่นะ ธนาคารกรุงไทยตามด้วย โอนเงินนะครับ อันนี้พี่ไม่ขึ้นหน้าพี่ไม่ได้ขึ้นธนาคารให้ดูนะครับผมเดี๋ยวพี่จะโอนเลยแปดสิบแปดบาทนะครับผมก็คือสองรหัสนะครับ อ่ะ นี่นะครับพี่โอนเงินไปที่เรียบร้อยดูนะครับผมเดี๋ยวพี่จะส่งสลิปเข้าไป นี่เลย นี่นะครับผมพี่ส่งสลิปไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวรอมันขึ้นแป๊บหนึ่งนี่เรียบร้อยนะครับผมแล้วพี่ก็ทำการส่งรหัสนะครับผมโอเค แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ไปเอารหัสแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะครับผมอันนี้พี่ก็ต้องขอทำการเซ็นเซอร์รหัสไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่า อันนี้กลัวน้องๆจะสามารถไปแฮ็กได้อะไรได้พี่ก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมเพราะว่ามันเป็นการทำคลิปเนาะเออมันไม่รู้ว่าจะเจอหน้าไหนใครก็ตามนะครับผมอาจจะแฮ็กได้อะไรได้นะครับอันนี้พี่ก็ต้องทำการเบลอนะครับผมโอเคทีนี้พี่ต้องการการรอแอดมินเขามาตอบนะครับผมตอนนี้ เข็มที่สองพี่โอนเงินไปแล้วนะครับผมก็คือจำนวนนี้เลยดูนะครับแปดร้อยแปดสิบแปดบาทเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรารอเขา รอแอดมินตอบนะครับผมไม่นานไม่นานไม่นานเกินรอคอยแน่นอนนะครับ เอาเลยครับก็เรียบร้อยนะครับผมแอดมินเขาก็มาตอบพี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับผมไม่เกินห้าหรือสิบนาทีแน่นอนนะครับเห็นไหมครับเขามาตอบผมเรียบร้อยนะครับอ่ะทีนี้นะครับผมเราก็ต้องรอเขาดำเนินการไปก่อนนะครับผมอ่ะ รอกันอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับดำเนินการไม่นานเร็วทันใจพี่แน่นอนครับผมและอีกอย่างเขาไม่ได้สปอนเซอร์พี่นะครับผมมันเป็นการชอบส่วนตัวของพี่เองนะครับ โอเคครับน้องๆทีนี้ก็ได้เป็น จะครบสองรหัสเป็นที่เรียบร้อยนะครับในเวลาที่ไม่นานเพราะว่าอันเนี้ยมันจะมีติดปัญหาตรงที่ว่าอ่าการดำเนินงานมันช้านิดเดียวเพราะว่าอ่าคุยกันมันไม่ตรงจังหวะนะครับเพราะว่าพี่ต้องแจกสองรหัสเลยใช่ไหมทีนี้มันต้องคุยกันอยู่สองคนเนาะเออทีนี้มาแล้วครับผมรหัสแรกนี่ครับนี่คือเข็มทิศนะ เนี่ยนี่คือรหัสแรกนะครับผมโอเคของน้องคุณอ่าน้องอะไรนะครับพี่จำชื่อไม่ผิดค่อยเปลี่ยนนะครับผมที่พี่บอกนะครับผมคือคนแรกนะครับผมอ่ะทีนี้คนที่สองนะครับผมนี่กำลังดำเนินการอยู่นะครับผมก็รออีกนิดนึงอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ว่าเสร็จหมดแล้วโอเคครับใช้เวลาไม่นานเลยนะเมื่อกี้เนี่ยอ่ะเรียบร้อยครับนี่ครับเข็มทิศตัวที่สองเสร็จเรียบร้อยครับ เร็วไหมครับผมคือไม่ได้ใช้เวลานานอะไรเลยนะครับผมแป๊บเดียวได้เลย โอเค ขอบคุณ ของเข้าเรียบร้อย ขอบคุณครับนี่นะครับผม เดี๋ยวนะแป๊บนึงพิมพ์ผิดขอบคุณครับ เรียบร้อยนะครับผมกับสองรหัสนะครับทีนี้พี่ก็ต้องไปตามการแจ้ง คนที่พี่แจกนะครับผมอ่ะ ของเข้า เดี๋ยวนะ เข้าแล้ว นะอ่ะทีนี้ก็อีกคนนึงนะครับผมเขาติดต่อพี่ทางดิสใช่ไหมถ้าน้องจำได้นั่นก็คือคุณแม็กใช่ไหมครับนี่ครับคุณแม็กอ่ะทีนี้พี่ก็ต้องขอบคุณพี่ก็ต้องบอกเขานะครับ ของเข้า เข้าแล้ว นะครับโอเคทีนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมรอบหน้าที่พี่จะแจกก็คือดาบเยารู้นะครับอย่าพลาดกันนะครับโอเคสำหรับน้องๆนะครับผมที่อยากมาใช้บริการของ เพจนี้นะครับผมก็สามารถมาใช้ได้นะผมพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับผมน้องๆก็อย่าลืมไปอุดหนุนเขากันนะครับผมเพจดีๆอย่างนี้หาไม่ได้ง่ายๆก็อย่าลืมนะครับพี่เขาไม่ได้จ่ายนะครับผมเขาไม่ใช่เป็นสปอนเซอร์แต่เป็นความชอบของพี่เองโอเคนะครับผมและก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย